โอมเก็บ มอม้าเหมือนเดิมนะออกอ่างให้ได้นะรู้ไหมโอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์เหมือนกันไหมเราร้องเหมือนกันไหมหรือไม่เหมือนนะเชื่อไม่เหมือนนะ มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา อ่ะต่อ เก็บมามะ
โอ ม
เฮ้ยเพี้ยนไม่เอาเอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่โอม
โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักไม่สิ้นสด
ออกนอกกล้องไปหมด แฟนผมไม่รักไม่ หยอดให้หน่อย
แฟนผมมีรักไม่
เยอะเยอะเกินเยอะเกิน
สิ้น แฟนผมมีรักไม่
แฟนผมไม่รักไม่
สิ้นสดใส
สิ้นสดใส แสนเศร้าใสเนี่ยไปแค่ปากพอ คิ้วไม่ต้องคิ้วไม่ต้องอะไรแฟนผมไม่รักไม่สิ้นสดใส แสนเศร้า อ่ะ
แฟนผมมีรักไม่สิ้นสดใส แสนเศร้า
คือธรรมชาติเขาต้องอยากคิ้วอ่ะทำเป็นธรรมชาติเลยไม่เป็นไรเอาเป็นตัวเราที่สุดอ่ะแฟนผมมีรักใหม่ไหม <laughs> คิ้วตามธรรมชาติเลยตามเอาเลยมันเป็นธรรมชาติเขาอ่ะ
แฟนผม มีรักไม่สิ้นสดใส แสนเศร้า
อยากคิ้วแล้วเขาทำได้ไง อ่ะต่อมัวลงชื่อ มัวลงชื่ออาจารย์
มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า
ผมก็เลย
ผมก็เลยต้องเศร้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะมันอยู่ด้านกล้องผมก็เลย
ผมก็เลย
ผมก็เลยต้องเศร้า
ผมก็เลย
เอามาอ่ะอีกทีนึง
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ครูรับสอนคนที่มีความชอบมากๆ